สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าของวันใหม่ ตอนนี้ก็คือเฮาอยู่ทุ่งนานะจ๊ะ อยู่ทุ่งนาทุกคน ทุกคนก็อาจจะหัวแหละว่าเฮาจะไปไสนะเดินทาง เตรียมชุดข้างในทุกคนเนาะ เตรียมชุดข้างใน มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อของ เฮาแล้วเนาะที่จะได้เดินทางอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ก็มาขอพ่อเพิ่นก่อนเนาะ กะไปบ่หลายมื้อทุกคนเดี๋ยวก็มาอีกนะ อ่ะขอพ่อเพิ่นก่อนเนาะไปกันเด้อเด้อ
อ่า
เดี๋ยวมาอีก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย โอ้ สาวบ๊ายบายคือไปเป็นเดือนนี่เดี๋ยวก็มาอีกเลย <laughs> ไปหาเงินหาคำทุกคนเลยหาเงินหาคำก่อน
ไปซองเงินซองคำ
สองเงินสองคำเนาะ แต่ก็อยากมีอยู่หรอกจึงบ่อยากไปใส่เนาะ
อืม
เพื่อนบ่อยากมีเนาะก็ย้อนบ่มีจึงได้ออกเดินทางเนาะบ่ว่าจะเป็นคนทางใดเนาะ ก็จะไปหาเงินหาคำทุกคนเนาะ
อืม
เพื่อครอบครัว กินดีอยู่ดีนี่แหละนะนี่นะพอของเฮาก็เฮ็ด ขุดหยังเพราะขุดคลองน้ำเนาะ
คือคลองทำไม
อ๋อขุดคลองระบายน้ำ
น้ำออกแค่หน้าแค่
อ๋อ คือเตรียมพร้อมทุกคนเตรียมพร้อมเฮ็ด หน้าแซงหน้าปังนะนี่ ขุดลึกกว่าเก่าอีก นี่ขุดลึกกว่าเก่าบ่
นี่มันตื้นมันตื้นมันแคบโพด
คุณนะเราขุดมาแต่พูดล่ะ มันแคบพุดเนาะ ก็คือแบบต้องขุดลึกๆเลยแบบนี้นะ แล้วมันก็ได้เก็บน้ำได้หลายแบบนี้พุ่นแหละน้ำก็อยู่เทิงหมดละเป็นคลองชลประทานนะ อ่ะไปก็ได้เด้อ
อืม
<laughs> อย่ารถสองแถวมันไปปะอ่ะไปกันไปกัน ไปพี่โป๊ คุณนะพี่โป๊กันเลยเอ้ยมันมีไปลิ้นน้ำเนาะโอ้ยไปไปไป ใครดอกคน สุดนี้นะ มีพี่สาวนะมาอยู่เงินก็คือ บ่มีเหงานะบัดนี้นะ บ่ได้เหงาแล้วแหละ ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระอยู่นะ ป๊าด นายอยู่นะกินหลายแท้เนาะนี่ เอาไปฝากภายนอกนี่นะโอ้มีแต่ผักมีแต่หญ้า คุณนะมีแปลกพร้อมเอาไปอ่อยไฟทุกคนเนาะ ของต้นเอาไปให้ภายนอกนี่นะ ก็คือเก็บตั้งแต่เมื่อเช้าไปเลย ตื่นแต่เช้าเลยเนาะมาเก็บไว้ทุกคนเตรียมเดินทางอันนี้จะเป็นคุณแม่ของเรา เดินทางกันนะ เดินทางก็ <laughs> ยากมากเมื่อกี้จะหอมเมื่อย
ปลอดภัย
<laughs> เดินทางปลอดภัย
โชคมาน
สุขหมันร่ำรวยเฮงๆรวยๆ
โชคมานร่ำรวย
โกยเงินโกยข้ามมาเฮือน
ให้ถึกเล็กอีก
ถึงเลยอีก เอ้าเดินทางเลยไหมเด้อ
ถึกเล็กหกโตหมดละ
หกโตได้หกโตชีละล้านนี่ <laughs> ก็ยังสิไปคือเก่าแล้ว <laughs> อ่ะไปก่อนไปก่อนคุณนะของฝาก
โชคดีโชคดี
เดี๋ยวก็มาอีกเนาะมันหามือก็มาอีกแล้ว ไปบดนไปไหน ก็คือจะเดินทาง ไป แถวๆนี้แหละทุกคนนะเราติดตามทางส้มนะจ๊ะว่าจะไปฮอตใส่ อันนี้จะเป็นเฮือนมะเหล่าทุกคน มื้อนี้ต้มเหล้านะ นี่ต้มเหล้านะ อากาศหนาวๆทุกคนเนาะต้มเหล้ามาฝิงไฟทุกคนเนาะ หม้อต้มเหล้า มันจะเป็นน้ำเหล้าเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไป เบิ่งรถกันมันรถไปปะละบ่นี่นะ ตอนนี้ก็9 โมงอะนะ9 โมงเลย เดี๋ยวมาถ่ารถกันทุกคนเนาะ โอ้ย น้องๆกันนี่ต้องโมโหความเนาะคุณน่ะพากันมาส่งเลยเต็มเลยเนาะคุณน่ะเอ้ยน้องๆอยู่เฮือนกันเลยหูกวามแต่ว่าน้องกันนี่น้องกัน หูกวามแต่เด็กก็มาอีกเอ้ยกันก็ไม่ได้ไปเลยเนาะก็ไม่ได้อยู่เป็นเดือนเนาะเออเด็กก็มาเฮือนอีกเอ้ยกันก็ชื่อขนมชื่อไอศครีมมาให้กินเนาะ นี่ว่าโอ้ยหูความแต่ว่าหูความแต่ว่างงงงงงยิ้มอีก แล้วกันก็มาอีกนะแล้วกันก็มาอีกแล้วกันก็มาอีกโอ้ยโอ้ยอยากจับ นี่หูความแต่ว่าน้องกันนี่ อ่ะไปกันได้ไหมเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือรถสองแถวมาแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บเนี่ย ไปเลย ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังออกจากบ้านนะจ๊ะ ข้าวของ อันนี้จะเป็นพัก ผู้โดยสารของเราก็มีบ่หลายนะ มี3 คนทุกคนมี3 คน ผู้โดยสารบ่หลาย เดี๋ยวไปหาทางหน้าผู้โดยสารกันเลย ไปทุกคนเดินทางออกจากเมืองยมราชทุกคน มุ่งหน้าสู่ด่าน <laughs> ไปทุกคน คือแบบแห่แห้งทุกคน นี่จะเป็นน้ำเทินนะ พระเจ้าก็ได้ บ่ปล่อยน้ำนะ บ่ปล่อยน้ำก็เลยแปลงท่อทุกคน โดนๆได้มาเฮือนก็คือแบบเปลี่ยนแปลงไปหลายนะ ก็มีอย่างก่อสร้างใหม่ๆทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจาก ตอนนี้ก็คือเฮาหากันมาฮอตมหาไซทุกคน อันนี้จะเป็นเส้นแว่ไปมหาไซในเนาะ คนนะเส้นทางทุกคนก็คือโหดแฮง <laughs> ด้วยความที่ว่ามันจะมีโรงงานเนาะโรงงานซีมังอยู่ข้างในก็เลย รถที่กระเจ้าแก่หินทุกคนเข้าไปข้างในหลายทางมันก็เลยเพแน่แต่เห็นกระเจ้าว่ากระเจ้ากระแปลงแล้วนะ อุ้ย กลุ่มหลาย <laughs> อันนี้จะเป็นตลาดทุกคนตลาดมหาไซนะเขาก็เคยเข้าแล้วแหละตอนนั้น ตอนนี้ก็หากำฮ้อนมหาไซทุกคน ไปเส้นทางของเราอีกยาวไกลนะจ๊ะ รถหลายแห้ง ตอนนี้ก็คือเฮากลับมาฮอดแล้วทุกคน ด่านนะ กะเฮ็ดเอกสารแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดเอกสารแล้วเรียบร้อย ดีนะที่เขาบ่ทันพักเที่ยงทุกคนคันพักเที่ยงก็ประมาณ1 โมงนี่แหละจึงได้เฮ็ดเอกสารเนาะ ตอนนี้ก็11 โมงทุกคนเนาะ11 โมงจะเข้า12 โมงแล้ว เฮือก็ยังพันมาทุกคนนี่ เฮือยังพันมาเถื่อนะ แต่ว่าเฮาก็จะลงไปนั่งลิ้นทางหลุมพุ่นแหละ ผู้โดยสารก็บ่หลายนะ จักบางทีท่าเรือมากับผู้โดยสารหลายนะ อึ๊บ น้ำมันลดลงเนาะ นี่ พาทุกคน ลงมาแล้ว น้ำโขง ถือว่าลดลงอยู่นะ โอ้หนักแฮงทุกคนคนนี้ อันนี้จะเป็นข้าวจี่ปาเต๊ะทุกคนเนาะ ข้าวจี่ปาเต๊ะซื้ออยู่ห้างข้าวจี่เซฟทุกคน สามารถแค่ก็จะซื้อแต่ห้างเดียวนี่แหละห้างนั้นเซฟหากก็เปิดใหม่ทุกคน อันนี้จะเป็นของฝากของต้อนนะ จากประเทศลาวทุกคน มาเดี๋ยวถ้าเรือออกมาพุ่นละ แม่น้ำของทุกคน สบายดีนครพนมเนาะ น่าจะถ่าอีกแป๊บนึงนะ แต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวกินปาเต๊ะทานเนาะ หนักแหงกระเป๋าทุกคนนั่งกินข้าวก่อนทุกคน อันนี้เห็นก็จะว่าเป็นขนมเนาะ ข้างในจะเป็นไส้หมูฝอยทุกคน ไส้หมูฝอยเดี๋ยวซิมมึงเนาะ ซิมมึงก่อน ด้วยความที่ว่า เอ้ยเพิ่นบ่มีเงินทอนให้ทุกคนก็เลยอ้าววะอันนี้ปกติเรา5,000ทุกคนเนาะ5,000 กีบนะ แล้วเพิ่นทอนให้เรา4,000ทุกคนเพิ่นก็เลยมีแต่ใบใหญ่เลยเอาอันนี้ให้ซะ <laughs> นี่เป็นไส้หมูฝอยนะ เป็นไส้หมูฝอยข้างใน ก็แซ่บดีนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมปาเต๊ะทุกคน ปาเต๊ะทางลาว จะมีหมูฝอยแล้วก็มี หมูยอเนาะ แต่บ่มีหมักแตงนะร้านนี้บ่มีหมักแตงแล้วก็มายองเนสทุกคน แล้วก็จะมีน้ำซอสประมาณนี้ ปึ๊บ กินท่าเฮือมาทุกคน เดี๋ยวว่านะเฮือมาแล้ว ใส่เจียวก่อน
ลงเฮือเลยเด้อ
ลงแล้ว <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเขาลงเรือก่อนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเรากำลังจะออกท่าแล้วนะบ๊ายบายประเทศลาวเจอกันประเทศไทยทุกคนก็คือแบบผู้โดยสารเต็มแฮงเลยแน่นเลยแน่นเอียดเลยทุกคนผู้โดยสารมานี่คนนะ โอ้ ผู้โดยสารหลายแฮงทุกคน <laughs> ไปทุกคนดีนะที่บ่มีคลื่นน้ำทุกคนบ่มีคลื่นน้ำน้อยๆนะแต่ว่าทางบ้านเรา ตอนขามาก็คือลมแห้งทุกคนแล้วมาฮอดท่าแขกก็ บ่มีลมนะ แต่กับน้ำโขงมันกับบ่มีคลื่นพร้อม ไปทุกคนเดินทางกันจ้า คนนะ สาวนครพนมยินดีต้อนรับเด้อนี่ว่า ตอนนี้จึงมาฮอตนครพนมนั่งเรือมาดีนะบ่มีลมนะ ตอนนี้ก็เฮ็ดเอกสารอยู่ด่านแล้วเรียบร้อยทุกคนก็ย่างออกมาจากด่านแล้วนะจ๊ะ มันไผเนาะมาฮับเฮานี่นะ
ฮะ
ป้า
Hello สบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี
Welcome to Thailand นะฮะน้องยินดีต้อนรับน้องปราดไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลย
ป้า เนาะ
ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนกะเดี๋ยวเฮาจะพาน้องปาดไปหาแนวอยู่แนวกินแล้วก็พาเที่ยวแถวๆนครพนมก่อน
แม่น กินฮอดอาหาร
ฮะกินอาหารบ่
อาหารไทย
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
นะไปซะ
สิกินหยังล่ะสิกินหยัง
กิน
ผัดกะเพราเฝอข้าวเปียก
กับกับกับเก็บกับเก็บเก็บ
<laughs> ฮะ
เก็บอย่างกับกับเก็บเก็บเนี่ยนะ
อ๋อเกียบปักหม้อ เขาสิเปิดจิบ่ล่ะ
ต้องเปิดแน่นอน
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันนะไป
ไปไปไปโอ้ของฝากจากประเทศลาวนี่
เบิ่งเนี้ย กูน่ะ
เอาเมื่อตอนผู้ใดเนาะนี่นะ
ไม้แปลกโอ้ไม้แปลก
เรายิ้มอยู่เฮือนเราจัง ไปซะไปซะ
เอ้ยยังบ่ฮู้ดอกว่าสิมา
เอาบอกแล้วยังบ่ฮู้อ่ะ
<laughs> บ่ได้บอก
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เฮือนพุ่นแหละ
บ่ได้บอก ไป
ไปกินข้าวกันทุกคน มันอย่างอันนี้มันอย่างอันนี้ป๊าบ มาอะโวคาโดป่ะนะ โอ้แก่นใหญ่แท้เนาะแก่นมันเอาไปปลูกได้บ่เนี่ย
โอ้
โอ้โอเคเอาไปปลูกก่อน
เกิดให้อยู่ <laughs> บ่
เกิดอยู่ไหนพอเขาปลูกได้อยู่ เจ้าขายเจ้าซื้ออยู่ไหนนี่ ขายอยู่ไหนคือบ่เห็น
นี่แถวนี้นะเนี่ย
อ๋ออยู่แถวนี้บ่ ป๊าบ โดนได้มาเนาะ <laughs> รถหลายที่จอดแถวนี้
หรอ
เอ้าอันนี้อ๋อมีอยู่บ่มีแต่โดนนะบ่
แล้วก็ตั้งลาดโค้ง
โอ้ หากระตั้งสนุก ลานโขง เจ้าเตรียมเขาดาวไว้ได้นี่ นะ มีเสื้อผ้าพร้อมเสื้อผ้านครพนม เขาเจ้ายัดงานอย่างนี้คักแท้
ตั้งขายซื่อ
อ๋อตั้งขายสื่อนี่นะโอ้เสื้อเป็นงานแท้ คักแท้ขามาพาเมย์เขามาเลาะ นี่ <laughs> อันนี้จะเป็น ลานพญานาคเนาะ องค์พญานาค สาธุเด้อนี่
โอ้เขาตั้งไม่ดีครับ
ป้าข้างแท้ตั้งไว้ตั้งอย่างนี้เสาไฟ
ตอนแรงมากอะ
โอ้ข้างที่มีตัวสัตว์ต่างๆ
ค้ำแรงมากอะนี่แล้วมี <coughs> หลอดไฟรูปการ์ตูน
ลูกการ์ตูนต่างๆโอ้คักแท้
นี่ก็มาบาง เดียวมึง เดี๋ยวหอด มาเก็บปากหม้อ
เก็บปลาหม้อ แต่ว่าคักเนาะ ฮอตช่วงเทศกาลปีใหม่ มีรถถีบพร้อม <laughs> มีจักรยาน เขาว่าเขาน่าจะเปิดนะคิดว่าเปิดแต่ว่าเจ้าขายบอกนั่นแหละ
ขายเป็นเวลาได้สุด
บอกว่าจะไม่ไปอย่างนะ
พักเที่ยงว่าละ
พักเที่ยงแล้ว
จบ
พักเที่ยงไว้ค่ะ
อืม
เธอกินยังเหรอแบบนี้เนาะ เสียดายทุกคนเขาคิดว่ามาพักเที่ยงแล้ว มาสุดเลยก็ไม่ค่อยได้กินจักเทื่อเลย
พักเที่ยงเปลี่ยนแผนกิน
ไปเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะกินอย่างดี
เดี๋ยวลองกัน
เนาะเลาะมันก่อน มาแล้วมาแล้วอาหารของเราที่สั่งไป
อืม
คุณนะเขาสั่งเป็น
อืม
ขนมจีนน้ำยาป่าและค่ะ
อืม
ตำป้า
เนี่ยปลาป่า
ตำป้า
โอ้
มีแต่แนวป้าป้าอยู่ป่าอยู่ดง
ปลาป่า เอ้า
อันนี้จะเป็นเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
สมป้า อันนี้ก็เป็นเซลส้มเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืมอืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูป่ะ
จบหมู ด้วยกันแซ่บแซ่บ
มันใส่จ้ะ
อ่า
ส้มอ่ะแซ่บอ่ะหรือมันแซ่บหรือส้ม
ครับครับ ฮะ
ส้มหรือแซ่บ
แซ่บอยู่
อ๋อแซ่บโอเค
เอากะปิก็
หมูกะปิ นี่อันนี้จะเป็นผักเนาะผักกับทุกคนเนาะ มากินข้าวกันทุกคนไม่ได้กินข้าวสวยนะนี่ กินอยู่แคมโขงเนาะริมโขง ใส่ลงไป มากินข้าวน้ำกันทุกคน นี่เขานั่งอยู่ทางด้านหน้าร้านนะจ๊ะทางเทิงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะ ใครจะซิมกาแฟก็ขึ้นไปทางเทิงก็ได้ทุกคน มาลุย หานั้นเปิดเพลงเนาะค่ะดิ <laughs> ชิวๆยามแรงมากะนั่งริมโขงทุกคน มาเลาะดินแถวนี้ มา
อืม
ลมบ่แห้งเนาะแถวนั้น
บ่มีลม
อยู่เฮือนเขาลมบ่แห้งนะ ขี้ฝุ่นจนเต็มลมแบบ ลมแห้งอะ
ภูเขาเนาะ
คือแบบ คิดว่าชีหนาวคิดว่าชีลมนะ ชีได้บ่ลมนะ มันจนหนาว